วันนี้ครัวใต้มาทำน้ำพริกตะไคร้ระบายเบอร์นะ ผมนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำพริกตะไคร้ระบายเบอร์นะครับผมนี่คือข้าวถ้วยของเรานะวันนี้เรากินหลังบ้านแบบนี้เลยพี่น้องแบบบ้านๆพี่น้องนะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมน้ำพริก ตะไคร้ ระบายเบอร์หรือว่ารูเบอร์นะครับผม เราก็ชิมกันเลยพี่น้อง สวัสดีครับผมพบกับครัวนุ่มใต้ซึ่งเป็นเด็กชาวพังงานะครับวันนี้ครัวใต้มาทำน้ำพริกตะไคร้ระบายเบอร์นะครับหรือว่าภาษาอังกฤษก็ว่ารูบานี่ครับหลังบ้านนี่เลยครับผมเดี๋ยวเราพามาชมกันเลยว่าระบายเบอร์มันเป็นหน้าตายังไงนะครับผมนำชุบใครนะครับผมพี่น้องรับชมครับผม นี่แบบนี้เลยพี่น้องระบายเบอร์ เปรี้ยวเหมือน มะขามครับผม อ่า สุดยอดเลย ใบคล้ายๆต่างชนนะครับผมการสีแดง บางพันธุ์เอ่อการมันจะบางพันธุ์การมันจะสีเขียวบางพันธุ์ก็การสีแดงนะครับเลวเตบางพันธุ์นะครับผม เปรี้ยวหมาครับเปรี้ยวมันมาข้ามเลยมาข้ามอ่อนนะครับผมแต่ว่าเอามาทำน้ำชุบตะไคร้หรือว่าแกงส้มก็ร่อยครับผมพี่น้องอ่าแบบนี้เลยทีนี้เดี๋ยวเราลงมือทำน้ำพริกเลยเดี๋ยวป้ารับชมด้วยนะครับรับชมเออข้างล่างบ้านนี่ก็เป็นเออเออไร่สตรอเบอรี่ปลูกเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันเลยสตรอเบอรี่หน้าตาเป็นยังไงของกลุ่มใต้ครับรับชมเลยพี่น้อง เอาครับตรงนี้ก็ล่างบ้านเป็นเอ่อสตรอเบอรี่นะครับผมลูกกำลังเคี้ยวๆแล้วลูกกำลังลืมแดงแล้วนะครับผมอันนี้ผมเอ่อ ข้างตะข่ายไว้ครับที่ตะข่ายไว้เพราะว่าเดี๋ยวนกมันไม่ได้มากินนะครับผมนกหมาครับพี่น้องนกมันชอบสตรอเบอรี่นะครับผม ทางบ้านแอปเปิลนะครับผมลูกพรุนนะลูกลูกพรุนก็ดอกหมานะครับผมนี่เดี๋ยวก็เราทำน้ำพริกตะไคร้ระบายเบอร์ตรงนี้เลยนะครับผม อ่านี่ก็ปลูกผักนะครับผม นี่คือระบายเบอร์แบบนี้เลย อะไรครับผมทีนี้เราก็เตรียมครกนะครับผม อ่าเราก็ทีนี้เราก็ใส่ เอ่อปลาชิงช้างนะครับผมหรือว่าเขาเรียก เอ่อปลาตัวเล็กๆนะครับผมเรียกปลาชิงช้างนะ ใส่ปลาตำปลาชิงช้างก่อนนะครับผมให้มัน ละเอียดน้อยๆแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่เอ่อตะไคร้นะครับแล้วก็ระบายเบอร์นะครับผมเราก็ โยะโยะปลาชิงช้างก่อนนะครับผมโยะปลาชิงช้างให้พอละเอียดน้อยๆนะครับผม เพราะว่าละเอียดแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่พริกนะครับผมวันนี้อากาศดีมากครับร้อนมะ ร้อนเลยทำกับข้าวนอกบ้านนะครับผมให้พี่น้องได้เละเลยเป๊ะเละนะครับผม พอทีนี้เหลือมดีแล้วทีนี้เราก็ใส่นะครับผมบีปรีนะครับผมใส่มะเผ็ดมะใส่น้อยเผ็ดน้อยใส่บีปีนะครับผมแล้วก็ เอ่อตำบีปีให้ละเอียดน้อยๆก่อนนะครับผม เอาพอบีบีเริ่มละเอียดแล้วนะครับผมทีนี้เราก็ใส่นะครับผมหอมแดงครับผม หัวหอมนะครับผมหอมแดงหอมแดงแล้วก็ใส่ไปเลยครับ ตะไคร้นะครับผมเดี๋ยวระบายเบอร์เราจะใส่ทีหลังนะครับผมอ่าเราก็ตำพวกตะไคร้พวกอะไรให้ข้าวกันหมดก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ระบายเบอร์กันนะครับผมเออใส่ระบายเบอร์ทีหลังนะครับผมความเปรี้ยวมันได้เข้ากันครับเดี๋ยวขอตำก่อนนะครับผม
A few moments later.
เอาครับตอนนี้ก็ตำเหลือมพอละเอียดน้อยๆแล้วครับทีนี้เราก็ใส่เครื่องปรุงนะครับผมกะปินะครับผมนี่เคยนะครับผมลูกเพชรเพชรเก่งใต้นะครับ กะปิจะสุราษฎร์ธานีของผีวรพจน์เพชรคุมนะครับผมอ่า หอมมากครับใส่เคยมาใส่ถึงเคยร้อยพี่น้องอืมนะนี่ก็มีไข่ในห้างด้วยครับห้าเสือนได้นะครับในห้างกะปิลูกเพชรนะครับผมอ่าที่ฟู้ดเลนหรือว่าซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะครับผมอ่า ซี เจ ซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะครับผม อ่า ทีนี้เราก็ใส่นะครับผมผงชูรสอยากโรยก็ใส่ไม่อยากโรยใส่ตามนะใส่ใส่ไปโรยนะน้ำตาลสักนิดนึงครับผม อ่าน้ำตาลสักนิดนึง อ่า ทีนี้เราก็ใส่ระบายเบอร์เลยครับผมระบายเบอร์นี่เมื่อกี้ลดน้ำเร็วน้ำมันสะอาดเร็วนะครับเออลดน้ำเร็วเมื่อกี้อ่า เราก็ตัดเลยตัดตัดเป็นเว้นๆนะครับผม อ่า ตัดเป็นเว้นๆมีนี่เลย อ่า ใส่ไปเลยเปรี้ยวมันมาข้ามเลยหรือว่ากินเล่นก็ได้ เปรี้ยวมา ทำมันละเอียดเลยครับ เดี๋ยวไปพัด กับกระทะนะครับผมอือหือได้เร่งอก เอาทีนี้เราก็ตำกันต่อนะครับผม ให้ข้าวกันทีเดียวเราจะมา คั่วนะครับผมคั่วเอ่อ เอ่อน้ำพริกตาไคร้ของเรานะใบเออนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราก็ตำก้นนะครับผมเดี๋ยวเรามา พัดกันเลยพี่น้องเดี๋ยวรับชมกันเลยครับผม เข้าแล้วเข้าแล้ว พวกระบายเบอร์พวกตะไคร้และข้าวในนี่มาแล้ว หอมเลยครับพี่น้อง อือหือ
Two thousand years later.
เอาครับทีนี้เราก็ตำเยอะเสร็จแล้วทีนี้เราก็ตั้งกระทะนะครับผมติดไฟแล้วก็ใส่น้ำมันนะครับผม อ่า ใส่น้ำมันน้อยๆครับน้ำมันไม่ต้องใส่หมานะครับพี่น้อง อ่า ร้อนแล้วร้อนแล้วนี่เราก็ใส่น้ำพริกตะไคร้ระบายเบอร์หรือว่าลูเบนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยครับพี่น้องนาน เยอะเนียนเลยครับผมข้าวไปหมดเลยในนี้ครับผมพี่น้องเลย หอมมากครับ นี่เราก็ตำคั่วเลยครับผม อ่า อือหือหอมครับเพื่อนบ้านหอมเลยเดี๋ยวนะ เพื่อนบ้านว่าทำอะไรวันนี้ ทีนี้เราก็คั่วเลยครับผม อ่าควันม่วงแล้วครับ หอมเลยหอมแล้วหอมแล้ว โอ้ได้แรงอกเลย เริ่มหอมแล้วครับผม นอนกวาดม่องเลยครับผม คั่วต่อไปกับคั่วพอให้ให้เรื่องเลยนะครับผม เดี๋ยวเรากินด้วยข้าวถ้วยร้อนๆพี่น้องหรือว่าทดยอดนะเพราะว่าความเปรี้ยวของลาบายเบอร์ข้าวไปในนี้มันเร็วครับกระทบกับกะปิกับเคยพี่น้องไอ้ยาเดี๋ยวคั่วให้เสร็จก่อนนะครับผม คั่วไปเรื่อยๆครับผมคั่วไปเรื่อยๆจนให้ทุกเลย ให้แห้งเลยครับผม อ่าครับตอนนี้ก็ เขตทุกเลยนะครับผม หอมนัดเลยพี่น้องเออทุกยศเลยเลยครับอือหือ นี่ก็ ร้อนมากครับ เป็นว่าเดี๋ยวเราจะกินด้วยข้าวถ้วยเลยครับผมพี่น้อง อ่า ทุดยศเลยน้ำพริกตะไคร้ระบายเบอร์นะครับพี่น้อง มีเตาใบนี้ดีมากเลยครับผมเตาใบนี้มันพกพาได้ครับร้อนมากเลยเตาใบนี้พกพาสบายเลยข้าวตาข้าวเข้านะครับผมอ่า เดี๋ยวสี่สั้นพี่น้องคือว่าทุดยศเลยเลยอือหือนะพี่น้องโดดเลยทีนี้เรากินด้วยข้าวด้วยเลยครับพี่น้อง หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้ว ติดเก็ตเลยครับโอเคเดี๋ยวกินข้าวถ้วยเลยครับผม อ่ะผมนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำพริกตะไคร้ระบายเบอร์นะครับผมอ่าเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรากินด้วยข้าวถ้วยเลยพี่น้องคือว่าอือ นี่คือข้าวถ้วยของเรานะวันนี้เรากินหลังบ้านแบบนี้เลยพี่น้องไปบ้านบ้านพี่น้องนะ ไม่ต้องได้หมาน่านใส่ข้าวถ้วยเลยไม่ต้องมี ไม่ต้องมีไก่มีเลยครับ อ่าเท่านี้ก็พอแล้วนั่น
A few moments later.
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมน้ำพริก ตะไคร้ ระบายเบอร์หรือว่ารูเบอร์นะครับผม เราก็ชิมกันเลยพี่น้อง อือหือ ความเปรี้ยวจะระบายเบอร์ธรรมชาติเลย อือหือ อือหือ กินกับข้าวต้มก็ได้ อร่อยเลย อืม สุดยอดเลย อืม เดี๋ยวเราผักที่นี่เป็นเป็นผัก คนนุ่มตายนะจะมีดอกห้อมด้วยพี่น้อง ต้นห้อมดอกห้อม มีต้นห้อมนะครับเดี๋ยวให้เหลือต้นห้อมเลย ปูลังบานครับผม อืม อันนี้ก็เป็นดอกห้อมของ ที่ปูไว้ลังบานนะครับผมกินเลย อืม อือหือ ดอกห้อมปูไว้เยอะครับ เป็นดอกถ้วยเลย อร่อยมาก ว่าน ดอกห้อมนี่ว่านมะ นี่ก็เป็นดอกห้อมมาเลยครับผม ดอกห้อมว่านมะ สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอเค กินเหล็กนี่ก่อน ชอบอย่าลืมกดไลค์ว่าเจเป็นกำลังใจให้ครูใต้ ประเทศสวีเดนซึ่งมันเด็กชาวพังงานะครับมันนี้มาทำน้ำพริกตะไคร้ระบายเบอร์หรือว่าลูเบอร์ ฝากกดไลค์กดเจเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ